สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะต่ายจะมาปลูกต้นผักบุ้งนะคะ ปลูกผักบุ้งนะคะ ก็มากับแม่นะ หลังจากที่เราได้เข้าสวนมาเก็บต้นบวบ เก็บมะเขือ แล้วก็เก็บถั่วฝักยาวไปนะคะ เราก็มาปลูกผักบุ้งกันต่อนะคะ อันนี้ก็คือเราใส่ปุ๋ยคอกไปแล้วนะคะ ใส่ปุ๋ยคอกไปแล้ว แล้วก็ทำการพรวนดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เมล็ดอยู่ที่แม่แล้ว เดี๋ยวจะให้แม่หว่านเมล็ดเลยค่ะ เราพรวนเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นดินเก่านะที่เคยปลูกไปนะคะ แต่ว่าแต่ยังไม่ได้เคลียร์ดินยังไม่ได้ปรุงใหม่นะคะ ก็มองว่าใช้ดินตัวเดิมได้อยู่ ก็เลยใช้ตัวเดิมไปก่อนค่ะเดี๋ยวแม่โรยเมล็ดเลยนะคะ เรามีเมล็ดผักบุ้งเนี่ยค่ะ ถ้าไม่พอเราก็แกะอีกถุงหนึ่ง ให้แม่โรยเลย โรยกระจายกระจายนะคะ นี่ที่เหลือ มาฝั่งนี้เลย เป็นดินเก่านะคะ ที่ดินที่อยู่ในแปลงนี้นะคะ เป็นดินเก่าค่ะ แต่ว่าเราก็มีการใส่ปุ๋ยคอกลงไปเพิ่มนะคะ ปุ๋ยคอกหมักนะคะ นี่บริเวณนี้แม่เราใส่ปุ๋ยคอกหมักลงไปเพิ่ม แล้วก็พรวนให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็โรยเมล็ดอย่างที่เห็นเลยค่ะ พอแล้วค่ะแม่ แล้วต่ายก็จะพรวนอีกทีหนึ่งนะคะ เป็นการกลบเมล็ดค่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะทำการรดน้ำเลยค่ะ เดี๋ยวเอาน้ำมารดนะคะ วันนี้เรารดด้วยน้ำหมักขี้วัวนะคะ รดไปตั้งแต่ขั้นตอนการหว่านเมล็ดเลยนะคะ บำรุงดินไปในตัวด้วยค่ะ เรียบร้อย ต่ายปลูกอยู่บริเวณต้นบวบนะคะ ที่เราเก็บบวบกันเป็นประจำนะคะ ตรงนี้เลย นี่ค่ะ ก็มีล้อยางว่างอยู่นะคะ แม่ก็กำลังเตรียมพื้นที่อีกแปลงหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปลูกต้นผักบุ้งอีกเช่นกันค่ะ ตรงนี้ก็เป็นแปลงเก่าเหมือนกันนะคะ เคยปลูกผักบุ้งไปแล้วนะคะ รอบหนึ่ง คราวนี้เราก็จะมาปลูกอีกรอบหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ
สอง
ขี้วัวสองกระถางเลย ขี้วัวนะคะ แต่เป็นขี้วัวที่เราผ่านการหมักเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนจะยังมีความชื้นอยู่หน่อยๆนะ เนื่องจากฝนตกค่ะช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากขี้วัวที่ต่ายหมักไว้ก็โดนน้ำฝนนะคะ ก็เลยจะดูว่ามีความชื้นอยู่ เวลาที่เราคลุกปุ๋ยอย่างเงี้ยเราจะทำทีละครึ่งนะคะ โซนนี้ อันนั้นก็ใส่โซนนั้น นี่ค่ะ ใส่ปุ๋ยคอกไป อ้าวนี่ค่ะ เราพรวนดินแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวแม่โรยเมล็ดเลยอ้าวนี่ค่ะเมล็ด เรียบร้อยค่ะ โรยได้เลย
เป็นเมล็ดเลยนะ
โรยให้หมดซองนั้นเลยก็ได้ เพราะว่าถุงสุดท้ายละเมล็ดนี้
เอาพรวน กลบเลย
เสร็จเรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นก็รดน้ำค่ะ นี่นะคะ ก็ปลูกผักบุ้งไป2แปลงค่ะวันนี้ แล้วเมื่อสักครู่ถอนวัชพืชนะคะ ก็เลยกองกันอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวต่ายก็จะรดน้ำค่ะ รดน้ำครั้งแรกให้ชุ่มเลยนะคะ รดด้วยน้ำเปล่าผสมกับน้ำหมักขี้วัวเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับการปลูกผักบุ้งทั้ง2แปลงค่ะ เดี๋ยวพัฒนาการเขาเป็นอย่างไรนะคะ ต่ายก็จะอัปเดตให้ชมกันเรื่อยๆค่ะทุกคน นี่สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะเดี๋ยวต่ายขอถ่ายให้ดูนิดนึงนะ ว่าต่ายมาเก็บผลผลิตในสวนนะคะ ผลผลิตที่เราเก็บเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกันนี่เลย นี่ค่ะ เต็มตะกร้าแบบนี้เลยนะคะ บวบนะคะ ถั่วฝักยาวค่ะ เพียบเลยนะคะ แล้วตะกร้าเนี่ยไม่ใช่ตะกร้าเล็กๆนะทุกคน ตะกร้าใหญ่เลยนะ เนี่ย เพียบเลยค่ะ ผลผลิตของเราดกมาก แล้วเก็บแบบไม่รู้กี่รอบแล้วจำไม่ได้แล้วนะคะ เก็บเรื่อยๆเลยนะ ได้ผลผลิตให้เรากินตลอดเลยนะคะสำหรับบวบแล้วก็ถั่วฝักยาวชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ แปลงบริเวณนี้เลยที่เราได้เก็บผลผลิตกัน เอาละค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ